เสร็จสักทีครับสนามหญ้าเทียมไว้เตะบอลถ่ายคลิปเล่นๆข้างบ้านของผม วันนี้เดี๋ยวพามาดูครับว่าอยากจะทำหญ้าเทียมหน้าบ้านเนี่ยสนามหญ้าเทียมไว้เตะเล่นเนี่ยต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วก็มีขั้นตอนอะไรบ้างนะนี่หน้าดินเดิมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นแบบว่านะเม็ดหินดินทรายกับดินนะครับเดี๋ยวมาดูว่าพอเคลียร์หน้าดินแล้วจะเป็นยังไงนะไป
ขั้นตอนแรกหลังคุยรายละเอียดกับผู้รับเหมาเสร็จนะครับเขาก็จะเอาแมคโครมาเกลี่ยหน้าดินนะให้มันเรียบนะครับแล้วก็ให้คนเนี่ยมาเกลี่ยพวกเม็ดหินใหญ่ๆออกไปนะครับต่อมาครับเขาก็จะขนทรายมาลงนะครับแล้วก็ทำการเกลี่ยให้ทั่วสนามที่เราวางแผนไว้ว่าจะทำขนาดเท่าไหร่อันนี้คืออิฐบล็อกสนามนะครับจะเป็นอิฐที่กั้นขอบของสนามหญ้าเทียมอาณาเขตของสนามผมนะครับที่จะทำขนาดเท่าไหร่ตัวนี้ก็จะกั้นไว้เครื่องที่เขาใช้อยู่นั่นก็น่าจะเป็นเครื่องอัดหน้าดินให้เรียบนะครับและนี่ครับคือเสากั้นฟุตบอลออกไปข้างบ้านครับมาแล้วครับที่ผมสั่งเข้าไปก็ประมาณสูง3เมตรเลยครับไว้กั้นฟุตบอลออกไปข้างบ้านแล้วก็เก็บสีขอบประมาณนี้ครับนะนี่ก็คือการอัดดินให้บล็อกเนี่ยมันแน่นนะครับตามขอบต่างๆขั้นตอนต่อมาครับเขาก็จะลงนี่ครับผ้ากันวัชพืชนะกันพวกยงหญ้าวัชพืชต่างๆที่มันจะงอกขึ้นมาแทงขึ้นมาบนหญ้าเทียมของเรานะครับตัวนี้ก็จะกันวัชพืชไว้และนี่คือหญ้าเทียมของเราครับแอบเห็นมาแล้วผมไปแอบเปิดดูนะก็ให้เดาแล้วกันว่ายาว4เซนอะดูจากเนื้องานแล้วและนี่คือตาข่ายที่กั้นของเราเลยครับไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่าผมก็เลยให้เขาพัน2รอบเลยนะเพื่อความหนาและความทนต่อมาครับพระเอกของเรามาเลยครับนี่ก็คือหญ้าที่จะใช้ในการทำหญ้าเทียมละครับผมเนี่ยตกลงเลือกเป็นความสูง4
ครับ ดำ ไว้ แล้ว ต้น ครับ
cm เลยครับ4เซนติเมตรนะครับก็ใช้สำหรับเตะฟุตบอลได้เลยจำเป็นต้องแบบลงเม็ดยางลงทรายอะไรนะแค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับก็คือเราเล่นในระดับหนึ่งอ่ะไม่ได้ว่าเล่นแบบฟุตบอลจริงจังหรือว่าอะไรนะเราไว้ถ่ายคลิปไว้เตะไว้ซ้อมเล่นคนเดียวข้างบ้านก็ถือว่าสวยงามเลยครับนี่เป็นไงเสร็จเรียบร้อยเลยครับเหลือแค่เก็บหญ้าให้เรียบนี่เขากำลังดันแบบที่มันย่นๆให้มันเรียบให้มันเต็มนะต่อมาครับก็น่าจะเป็นการนี่ครับเขาเรียกว่าไงการล็อกหญ้าให้ติดกันเหรอไอ้หญ้าที่แผ่นคนละแผ่นกันนะเขาก็จะทำการเนี่ยใช้ตะปูล็อกเกี่ยวกันไว้นะครับแล้วก็
ไม่
เก็บให้เนียนเนาะเก็บหญ้าให้มันทับๆกันให้เนียนไม่ให้เห็นรอยต่อนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนเป็นยังไงสนามหญ้าเทียมเล็กๆข้างบ้านผมครับถือว่าโอเคไหมสามารถใช้งานได้จริงนะครับนี่ใช้เล่นฟุตบอลใช้ซ้อมใช้ดอกนะครับเดี๋ยวรอประตูกับกระดานสะท้อนมาเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับนี่ก็คือสนามในฝันเล็กๆของผมครับใครที่อยากทำสนามหญ้าเทียมเล็กๆแบบนี้ครับบอกเลยว่างบประมาณครึ่งแสนครับผม